โอ้โหพี่น้องเจอแล้วนี่ โอ้เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆเนี่ยนะ นี่ ฝนตกมาทีไรได้กินเห็ดทุกทีฮะเนี่ย ดูฮะดอกสวยๆเนี่ย นี่ฮะเห็นไหม อือหือ เนี่ยโอ้โหว้าวมีลูกสองเนี่ยมีลูกด้วยนะ นี่ฮะ เห็ดผึ้ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กก็มาเดินเลาะที่สวนป่าตะเคียนฮะมาดูเขาหาเห็ดกันนะ วันนี้เจ๊แอร์ก็มาคนเดียวฮะเดินยามเย็นๆนะ บรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะสวนป่าตะเคียน ฝนตกไปเมื่อ สองสาม วันก่อนนะก็ทำให้มีเห็ด ขึ้นนะโดยเฉพาะพวกเห็ดผึ้งนะ หรือว่าเห็ดตับเต่านะเป็นชนิดที่หวานด้วยนะ เนี่ย บรรยากาศของสวนป่าตะเคียนเราเป็นแบบนี้ฮะ ก็ ต้นตะเคียนนี้ก็สูงประมาณร่วมสิบเมตรฮะนะ ปลูกไว้ประมาณสักสิบปีฮะนะ เดี๋ยวไปดูว่า เจ๊แอจะได้หรือเปล่านะ กิจกรรมยามว่าง เจ๊แอบอกไม่ไม่ค่อยได้กินหรอกแต่ว่ามีความสุขที่ได้หาแค่นั้นแหละ อ่ะไหนขอดูหน่อยได้เยอะไหม นี่ดูฮะ นี่เจ๊แอหาโอ้โห เนี่ยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทั้งเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดเอ่อน้ำหมากนะโอ้โหนี่ได้แกงใหญ่ๆเลยฮะเนี่ยดูไอ้ กระอับข้าวเนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ยใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยนะ นี่แหละสวนป่าของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละมี เห็ดเหมือนเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกเราเลยนะฮะ นะก็จะ ใครตื่นเช้ามาเย็นหลังเลิกงานอะไรเงี้ยนะก็จะ มาหากันนะเนี่ย ทีนี้มันมีปัญหาก็คือ ใบของตะเคียนเนี่ยมันร่วงเยอะ แล้วบางทีมันก็มองยากไง มันต้องแบบสะดุดตาจริงๆอ่ะสายตาดีจริงๆนะ ถึงจะเห็นนะนะถ้าเกิดว่า สายตาอย่างน้าเล็กอะสายตาสั้นนะคงยากนิดนึงนะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ